วันนี้มาชมนะครับพระขุนแผนแสนเสน่ห์หล่อรุ่นแรกนะครับของพระอาจารย์ทินวัดชัยนาจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ทำพิธีปลุกเสกถึงสามพิธีนะครับแล้วก็มีจัดพิธีปลุกเสกใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ชุดนี้เขาเรียกว่าพระขุนแผนแสนเสน่ห์หล่อรุ่นแรกนะครับเป็นชุดทองคำนะครับ พระครูสารธรรมนิเทศนะครับพระอาจารย์ทินวัดชัยนาครับเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันของวัดชัยนาจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ชุดทองคำสร้างจำนวนสิบชุดนะครับนะพร้อมกล่องกำมะหยี่นะครับเดิมๆนะหนึ่งชุดมีสามองค์นะครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับหลังเรียบนะจานมือนะหนักประมาณ หกจุดห้า กรัมนะครับ หลังหมายเลขนะครับแล้วก็จะมีเนื้อเงินสองหน้านะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นเนื้อนวะ หลังยันนะฝังตะกรุดทองคำนะครับนี่ เนื้อเงินสองหน้าฝังตะกรุดทองคำในฝั่งหนึ่งเนี่ย จะเป็นตะกรุดทองคำนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝังตะกรุดเงินนะครับ นี่เครื่องเนื้อทองคำสวยงามมากนะเป็นหลังเรียบนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามครับแล้วก็เป็นพิมพ์ที่พระอาจารย์ทินท่าน ออกแบบเองนะครับ ต่อโค้ดณปิดนะครับโค้ดฮกนะภาษาจีนครับหมายเลขนะครับแล้วโค้ดระฆังด้านบนสองฝั่งนะครับ อันนี้น้ำหนักรวมเลี่ยมนะครับ แต่เฉพาะองค์พระเนี่ยเขาหนักประมาณ หกจุดห้า กรัมนะครับ นี่ นี่คือพิธีปลุกเสกใหญ่นะครับด้านล่างเป็นรูปเป็นรูปของเบ้าหลอมที่ตอนหลอมชนวนนี้แตกนะถึงก็แตกเลยนะในส่วนของชนวนนะครับ พิธีปลุกเสกใหญ่เนี่ยนะฮะ เอ่อจริงๆพระอาจารย์ทินท่านปลุกเสกเป็นปฐมฤกษ์นะวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับสองห้าห้าเก้านะครับ แล้วก็เข้าพิธีปลุกเสกใหญ่ตามในภาพเนี่ยนะครับวันที่สามสิบเอ็ดมีนาสองห้าห้าเก้านะครับ มีพระเกจิอาจารย์ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกในพิธีพุทธาภิเษกนี้นะครับถึง สิบสามรูปนะครับ ก็หลวงพ่อชวนวัดเขาปากช่องนะฮะหลวงพ่อคงวัดเขากลิ้งนะหลวงพ่อแถมวัดช้างแทงกระจาดนะฮะพระอาจารย์ทินวัดชัยนานะหลวงพ่อคุ้มวัดปึกเตียนหลวงพ่อพรวัดบางแก้วนะฮะหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะหลวงพ่อใจวัดพญาญาตินะ หลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะวัดประดู่นะหลวงพ่ออนันต์วัดบางพีน้อยนะหลวงแล้วก็พระหลวงพ่ออวยพรวัดดอนนีหอเป็นองค์ ประธานดับเทียนชัยนะอ่ะอันนี้จะเป็นรูปพิธีฮะที่ว่าพระอาจารย์ทินท่านเสกเป็นปฐมฤกษ์นะครับนี่ วันวาเลนไทน์นะปีห้าเก้านะครับอันนี้เป็นภาพพิธี ปลุกเสกในปฐมฤกษ์นะครับ ก็เป็นพระที่ ออกแบบได้สวยงามครับแล้วก็เป็นพระอาจารย์ทินท่านออกแบบเองครับพระขุนแผนแสนเสน่ห์นะครับ ประสบการณ์มากมายนะครับแล้วก็องค์จะเป็นขนาดเล็กกระทัดรัดสวยงามนะครับ มีรายละเอียดการจัดสร้างครบถ้วนนะครับมีวัตถุประสงค์ชัดเจนนะครับ ได้ปัจจัยนะ เข้าพิพิธภัณฑ์ นะฮะอันนี้จะเป็น รายละเอียดการจัดสร้างนะครับลงไว้ครบถ้วนชัดเจนครับมีสร้างเนื้อไหนยังไงเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลครับพระขุนแผนแสนเสน่ห์นะครับ รุ่นหล่อรุ่นแรกครับพระอาจารย์ทินวัดชัยนาจังหวัดเพชรบุรีนะครับนี่นะกระทะขนาดเล็กกระทัดรัดนะเลี่ยมแล้วขึ้นคอสวยมากครับผม อันนี้จะเป็นเนื้อสำริดนะครับ